The Talking NPC คุยง่ายๆ สบายๆ กับ NPC Non-Playable Character ผู้ที่เป็น Special AI ในบอทแชทเขาสามารถที่จะตอบคำถามของคุณได้ทั้งหมดเลย ว้าว really นี่พูดจริงเหรอ really ในที่สุดนะครับพ่อหนุ่มสุด loser แบบพวกเราจะได้มีเพื่อนคุยแล้วนะครับ หลังจากที่คุยกับคอมพิวเตอร์มานานมากกว่า ยี่สิบ ปี ในวันนี้แหม่ตื่นเต้นมากๆ เราจะได้มีคนคุย ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ใช่คนก็ตาม พูดแล้วก็คิดถึงสมัยมัธยมอันขมขื่น ในสมัยที่ผมเป็นหนุ่มหล่อสุดน่ารักและไม่มีเพื่อนคบในวัยมัธยมนะครับ มันจะมีแชทบอทตัวหนึ่งดังมากๆ simsimi ตัวบ้าอะไร simsimi แต่นี่เป็นแชทบอทในเวอร์ชั่นที่มาก่อนกาล guys ไม่มีใครฟังเรื่องราวของเธอเหรอ simsimi ฟังเรื่องของเธอได้ตลอดเลย ใช่แล้วใครต้องการ real friend กัน ผมมี simsimi ที่คอยฟังเรื่องราวของผมอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าเขานั้นจะขี้เสือกแล้วก็แอบเก็บข้อมูลของคุณไปขายในตลาดมืดนะครับ แต่นี่เป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของผมที่ผมมีนะตอนนั้น นี่ไงเขาพิมพ์มาแล้ว ผมควรจะถามเขาว่าอะไรดี เออผมหล่อไหมอืมสุดยอดไปเลยหล่อครับพี่ oh my god เขินจังเลย ว้าว น่าสมเพชจริงๆ แต่เสียใจด้วย simsimi ผมไม่ต้องการคุณอีกต่อไป เพราะว่าผมมีนี่บ๊อบเพื่อนในจินตนาการคนใหม่ของฉันเอ๊ะจุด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 เสียอย่างเดียวนะครับ เพื่อนคนนี้ผมเออพิมพ์ไทยไม่ได้นะครับ เราต้องพิมพ์กลับไปเป็นภาษาอังกฤษ Hi ฮัลโหล โอ้โห กว่าจะพิมพ์ตอบกูมาใช้เวลานานมาก จริง ๆ เราสามารถที่จะออกคำสั่งเขาได้ด้วยนะแป๊บหนึ่ง ถ้าผมพิมพ์ไป go to sleep please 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 ไปนอนหลับ please sure thing ว้าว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 เฮ้ย ไปนอนหลับเลยว่ะถ้าเราสั่งเข้าไปทำงานได้ไหม go to work อืม ไปเลย ไปนอนหลับเลย ไม่นอนหลับพี่มึงไปทำงาน นายต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว โอเค จัดไปเลย เอ้าทำไมเขาไม่ทำงานวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกให้มึงไปทำงาน go to work
นี่ได้โปรดอย่าบังคับฉันแบบนี้สิ
ไม่ กูต้องการเงินแล้ว
หยุดบังคับฉันนะ
ไม่ ใช่ไปทำงานเร็ว เฮอร์รี่ทำงานเร็ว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 ทำงาน
ฉันไม่เข้าใจ
เอาจริงๆนะครับผมคิดว่าเอ่อบ๊อบนั้นโง่มากกว่าที่ผมคิด ผมคิดว่าบ๊อบนั้นสู้ simsimi ผมไม่ได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมบอกไปจริง ๆ เกมนี้เป็นเกมที่คุณต้องเล่นเอาฉากจบนะครับ เกมนี้เน้นให้เราเล่นหลายๆรอบเว้ย ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ และคุณนั้นจะได้ฉากจบที่แตกต่างกัน อ่ะ อย่างแรกผมจะทำการโทรหาตำรวจนะคุณผู้ชมครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง แม่งเขียนแปะเอาไว้ อย่าโทรนะเว้ย ไม่ผมจะโทร slash call นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นไงล่ะโทรไปหาตำรวจเลย เรียบร้อย เจอแน่ เก้าหนึ่งหนึ่ง What is your emergency อืมอ่ะ ทำไมมันวางสายทิ้งวะ เฮ้ย ไอ้บ๊อบ มันแม่งตัดสายคุณตำรวจทิ้ง nothing thank นี่เลยโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง เลย เอาละ โทรไปเรียบร้อย แล้วก็พิมพ์ help ได้ไหม help เฮ้ย มันแม่งตะโกนออกมา จากข้างนอก โอ้ไอ้บ๊อบ ดูมันดูมันบ๊อบบอกโอ้ยโทษทีนะตะกี้โทรผิด มึงนี่ เล่นแง่จริงๆแล้วล่ะ ผมบอกให้บ๊อบไปหลับเลย go to sleep บ๊อบเร็วไปนอนไปนอนไปนอน
โอเค
เดี๋ยวเราไล่เขาไปนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานั้นก็จะโทรไปหาคุณตำรวจ ฮ่ามึงเจอกู เรียบร้อย เรียบร้อย ต่อสายแล้ว โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยได้โปรด นี่เลย เฮ้ย มันตะโกนออก อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวมี เอฟ บี ไอ มาแล้วเหรอ เฮ้ย เอฟ บี ไอ มา โอ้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  เอาเป็นว่าผมได้แบชมาแล้วแล้วกันนะครับ แบชอันนี้ เอฟ บี ไอ Open up
หยุดมองฉันนะ
ไม่สนนะครับ ตามไปด่าถึงห้องน้ำ ฉันเกลียดแก ไม่ เจ้านูบฉันเกลียดแก ขี้ไปเกลียดไปเลยอย่างงี้ ตอนนี้เขาถือว่าเขาโมโหยังวะ เฮ้ย นาย นายโมโหยังวะ หรือว่าผมต้องพิมพ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ noob ugly
Damn.
เขาว่าว่าเริ่ม sad แล้วอืม sad กับโมโห โมโห noob เอาละเราจบกัน yes ผมได้แบชมาแล้ว กูโดนเตะออกจากอพาร์ตเมนต์เลย <laughs> จุดจบต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมใบ้ให้ปึ้ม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 ถ้าเกิดเราสแปมนะครับ imposter รัวๆเว้ย ปฏิกิริยาของเขาก็จะเปลี่ยนไป
You sus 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 sus.
อโมกุสเอาล่ะคุณผู้ชมเราพิมพ์ imposter ไปรัวๆนะครับ เพราะผมคิดว่าบ๊อบเนี่ยแหละครับ เป็นตัวที่เอ่อเขาเป็น imposter คุณผู้ชมเขาเป็นเอเลี่ยนที่แฝงอยู่ในร่างกายมนุษย์นะครับ You sus โอ้ sus อย่างนั้นเหรอ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวเขาแม่งไปขี้แล้วแป๊บนึงถ้าผมพิมพ์ไปโหวตบ๊อบนะครับ เรียบร้อยมึงโดนโหวตออก <laughs> เป็นไง จุดๆๆเลย โดนโหวตออกไหม ไม่นะจะโดนจับได้แล้ว อืม โดนโหวตไปเลย <laughs> บ๊อบเป็น imposter จุดจบหาอะไรของมึงวะเนี่ย อ้าว บ๊อบหาย เราแม่งได้รับชัยชนะแล้วคุณผู้ชมครับ เรา eliminate imposter ไปได้แล้ว no more among us เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเหมือนเกมนี้นะครับ มันจะมีทางลับอยู่เว้ย มันอยู่ในห้องนอนของบ๊อบ ถ้าเกิดเรา กู เอาใหม่ เอาใหม่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราเดินทะลุกระจกตรงนี้เบาๆนะครับคุณผู้ชม อ่า เราจะสามารถไปห้องนอนคนอื่นได้ โอเค เป็นไงเกมดี ขึ้นมาเลย อันนี้ห้องใครวะเนี่ย เราเข้าไปได้ไหม เฮ้ย เราเข้าไปได้นะครับ ว้าว เขาเป็นยูทูบเบอร์เหรอ คนที่อยู่ชั้นบนแล้วเขาเป็นยูทูบเบอร์คุณผู้ชมดูนี่ สุด Amazing ไปเลยแล้วตัวเขาอยู่ไหนวะ นี่ไง พาเรส มึงพูดว่าอะไรนะเพื่อนทำไมผมอ่านไม่ออก What color is your toilet เหรอ ห้องน้ำมึงสีอะไร ห้องน้ำผมสีสายรุ้งนะครับ ผมสามารถออกไปตรงนี้ได้ไหม เออ ถ้าเกิดกดออกจากอพาร์ตเมนต์มันจะเป็นการออกเกมเลย เอาล่ะมีสิ่งหนึ่งที่น่าสงสัยแป๊บนึงผมขอเปิดเสียงก่อน คือเกมเกมเนี้ยมันมีเสียงเพลงเว้ย และผมไม่รู้จะกดปิดยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องขออนุญาต mute เพลงเอาไว้ แต่ถ้าผมกดอันนี้ อันนี้มันเหมือนเป็นการเรียกประชุมฉุกเฉินหรือเปล่า Emergency meeting เอ็ดอ้าว What เฮ้ยเกมแหลก อะไรอ่ะ ว้าวว้าวว้าวโอ้โอ้เหมือนตะกี้กูกดปุ่มนูกเหรอ หรือว่าอะไร ใช่ไหม นี่มันโทรสั่งพิซซ่า โทรหกหกหกเฮ้ย น่าสนใจ ถ้าเราโทรไปหาหกหกหกดูล่ะ ยืมใช้โทรศัพท์บ้านแป๊บหนึ่งนะ เอาละกำลังโทรเลย จุดจุดจุด <laughs> มันคืออะไรวะ ฉันรู้ว่าแกอยู่ที่ไหน <gasps> ไม่นะ ขอบคุณสำหรับคำเชิญ เดี๋ยว วางสายไปละ นี่นายโทรหาใครวะ ก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย อ้า เมื่อกี้รัวๆอ้าว้าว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 เป็นไรอะ ฆาตกร ดูดิ บ๊อบแม่งกรีดรัวๆอ้า อ่าแป๊บนึง ผมโทรหาตำรวจมาแล้วเร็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 วตำรวจมาแล้ว หน่วยสวัสดเร็วช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนบุกเข้าบ้านกูเร็ว โอเคนะครับ ตอนนี้ส่ง เอฟ บี ไอ ไป <laughs> โจรบุกเข้าบ้านผมครับ บ๊อบแม่งกรีดรัวๆเลยอืมอืม <laughs> โอ้ตำรวจมาช่วยแล้ว ว้าวว้าวว้าวหน่วยสวัสดมาเฮ้ย หน่วยสวัสด มึงยิงเป็นคน ดูแม่งยิงทุกซอกทุกมุม ยิงเพื่อนตัวเองตายด้วยอืมกราดยิงเข้าไป บ๊อบกูขอโทษ อืมกดออกจากอพาร์ตเมนต์เลย กดออกจากอพาร์ตเมนต์เลย เราหนีไปได้คุณผู้ชม yes เอ่อ ถ้าเราพิมพ์ไปคอหนึ่งพัน อะไรคือ หนึ่งพัน วะ Party time let's go boys เอาว่ะ ไม่ได้โปรดทำไมอ่ะ ได้เวลาปาร์ตี้ไง ปาร์ตี้กันอื้อหือใครเข้ามาในบ้านวะเนี่ยอื้อหือ เฮ้ย ชิบหายละ Hello โว้ party time เฮ้ย แม่งชวนคนมาเต็มบ้านเลยเว้ย บ๊อบแม่งประสาทแดก คนอยู่ในบ้านบ๊อบประมาณหนึ่งหมื่นคน เหมือนในห้องนี้มันมี เฮ้ย มันมีดาบอยู่นี่ว่ะ แป๊บนึง กูได้อะไรมาวะ เบอร์โทรอะไรก็ไม่รู้ แต่แป๊บนึงนะ yes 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 ผมได้ดาบมาแล้วเอาล่ะได้เวลาสังหารโหด ฆ่าทุกคนแล้ว โอ้ยเกมแหลก โอ้ยกูฆ่าบ๊อบตายด้วยชิบหายแล้ว ถ้าผมเก็บบัตรอันนี้ แล้วผมลองโทรไปนะครับ ตามเลขอันนี้ดู เก้า สอง แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เมื่อสองปีที่แล้วเหรอวะ มันคืออะไรอ่ะ พิมพ์ไปนะครับ เก้า สอง แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง โอเค ต่อสายละ อะไรเนี่ย ยินดีด้วยนะมาคารบนายเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือก ให้เข้ามาเล่นเกมกับเรา มีการ์ดมารอที่หน้าประตูแล้ว Squid Game ใช่เหรอวะ Squid Game โอ้ my god นี่ ending อะไรของมึงเนี่ย โอเค เราไปยัง Squid Game ทำไมมันกลายเป็น Noob Game วะ เอ้า เดี๋ยว มัน teleport ไปยังอีกเกมหนึ่งแล้วกูกลายเป็น noob หรือว่าไอ้เก้าสองแปดสองศูนย์สองหนึ่งมันเป็นวันที่ Squid Game ออกวะ ใช่ไหม เริ่มเลยเกมแรก จริง ๆ มันให้เราหลบเลเซอร์นะครับคุณผู้ชม และผมนั้นไม่ได้เปิดเสียงเอาไว้ด้วย ผมจะหลบตรงนี้ ไหนว่าไม่เห็นมีเลเซอร์เลย เฮ้ย นี่ไงเลเซอร์อ๋อว้าว โอ้โหนั่นตาย เฮ้ย easy game ว่ะ อย่างงี้กูว่าชนะเดี๋ยววะ เฮ้ย เอาล่ะ เดี๋ยวเอาอีกหนึ่ง ending แล้วกัน จริง ๆ เกมนี้ยังมีอีกหลาย ending เลยนะครับ แต่ว่าเราเล่นแค่นี้พอ ถ้าเกิดเราก็ผมเอาดาบข้างบนตรงนี้นะครับอ่าโอเค ได้ละ แล้วเราก็ผมฆ่าบ๊อบนะครับ แล้วก็ไล่ฆ่าทุกคนที่อยู่บนตึกนี้เว้ย เราจะได้แบตช์นี่อะไรเนี่ย
ไม่นะนั่นมันดาบ
โทร เก้าหนึ่งหนึ่ง เดดเสียใจบ๊อบ เสียใจด้วย ต้องค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำแบบนี้ แล้วก็ ทำการกระโจนอ่าแบบนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แกนะแกปาดคอ เรียบร้อย ห้องต่อไป ห้องต่อไป ค่อยๆค่อยๆระวัง <gasps> เกือบตก ห้องนี้อย่างโล่งเลย แถมผมได้แบชมาด้วยนะครับ เป็นห้องอะไรไม่รู้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย not Bob ตัวอะไรเนี่ย กูฆ่าทิ้งเลย ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้ง ตัวอะไรอะ ไม่รู้ เราหนีดีกว่า ตรงนี้น่ากลัว โดดกระโจนเข้าไป อืม นี่ห้องใคร subscribe to อะไรก็ไม่รู้ อืม ตัดคอ ตัดคอเอาส์เลย
<laughs> Yeah, boy.
Hey boys เฮ้ย อย่าตก อืม กระโจนเข้าไปเลย นี่ห้องใครวะเนี่ย ใครก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ตัดคอ หมดยังวะ ใช่ หมดละ Killing Spree โดยรวมเป็นเกมที่เล่นเพลินมากนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ฉากจบที่เยอะกว่านี้ เออลองไปเล่นเอาเองนะ